กลุ่มดาวอินเดียนแดง Indus กลุ่มดาวขนาดเล็กใต้กลุ่มดาวแคปริคอร์นัสแพะทะเล แล้วก็มีดาวฤกษ์คล้ายๆดวงอาทิตย์ห่างออกไปแค่ 11 ปีแสง ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ ดาวการ Arcturus Astronomer วันนี้จะมาเล่ากลุ่มดาวเล็กๆนะ ชื่อกลุ่มดาวอินเดียนแดงนะ อินเดียนแดงหรือ Indus หนึ่งในกลุ่มดาว 12 กลุ่มที่ปรากฏในแผนที่ดาวของเพทรัสแพนเชียสคนเดิม ตั้งแต่ปลายคริสตศตวรรษที่ 16 เนาะ Indus หรือว่ากลุ่มดาวอินเดียนแดงไม่ใช่คนอินเดียนะ เขาเป็นชาวอินเดียนแดง กลุ่มดาวนี้ไม่ได้มีเทพนิยายดาวอะไรหรอก มันเป็นกลุ่มดาวที่เขาค้นพบขึ้นมาใหม่ในศตวรรษที่ 16 เนาะซึ่งเขาไปค้นพบกลุ่มดาวนี้เนื่องจากมันเป็นกลุ่มดาวทางทิศใต้อ่ะ ก็เลยไปเจอตอนที่เขาไปสำรวจแถวแอฟริกาใต้ เอาล่ะ ทีนี้กลุ่มดาวนี้มีรูปร่างมองให้เป็นคนอินเดียเนาะบอกเลยว่าก็เป็นแค่สามเหลี่ยมธรรมดาเท่านั้นแหละ ก็คือมีดาวเรียงกันเป็นรูปคนเนี่ย แล้วตรงนี้เป็นบริเวณของ ไอ้ตรงที่เป็นเครื่องประดับของอินเดียนแดงเนาะ ทุกคนก็จะสงสัยว่าทำไมคนอินเดียนี้ต้องกลับหัวเนาะคำตอบก็คือถ้าเกิดเราย้ายไปที่ซีกโลกใต้นะ ดาวกลุ่มดาวนี้อาจจะกลายเป็นกลุ่มดาวค้างฟ้าก็ได้เนาะมันก็จะวนรอบขั้วฟ้าใต้ บางจังหวะมันก็จะกลายเป็นเหมือนกำลัง เดินขึ้นมาก็ได้นะ ไม่ได้หัวกลับอย่างนี้เนาะ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่สังเกตเหมือนกัน นับถือใจคนที่จะดูเป็นคนอินเดียเลยดูยังไงก็ดูไม่ค่อยเหมือนเลยเนาะสำหรับกลุ่มดาวนี้ แต่วัตถุท้องฟ้าในกลุ่มดาวนี้เนี่ยก็จะมีดาวที่เป็นไฮไลท์ที่เป็นฝาแฝดของดวงอาทิตย์ของเรา นั่นคือเอปซิลอนอินเดียนแดงเนาะ ซึ่งเป็นดาวฤกษ์ที่มีมวลน้อยกว่าดวงอาทิตย์นิดหน่อย อันดับความสว่างมันแค่ 4.7 แต่ว่าห่างแค่ 11 ปีแสงเนาะ 11.8 ปีแสง เขาก็เชื่อกันว่าอาจจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่ที่ดาวฤกษ์ดวงนี้ก็ได้เนาะ ว่าแต่มันดวงไหนกันนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันละเอียดละเอียดอีกทีหนึ่งเนาะ ทีนี้ กลุ่มดาวนี้อยู่ในแนวระหว่างใกล้ๆกลุ่มดาวแพะทะเลกับกลุ่มดาวคนยิงธนูเนาะ เพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่สังเกตที่ดีที่สุด ตอนที่กลุ่มดาวนี้ผ่านกลางสูงที่สุดทางท้องฟ้าทิศใต้เนี่ยก็จะพร้อมๆกับกลุ่มดาวแพะทะเลนะหรือกลุ่มดาวของเดือนมกราคม เพราะฉะนั้นเดือนที่ไม่สามารถสังเกตได้ก็คือเดือนมกราคม เดือนที่กลุ่มดาวนี้จะสามารถเห็นได้ตลอดทั้งคืนเลยนะช่วงดึกๆก็คือจะเป็นเดือนกรกฎาคม ถ้าต้องการสังเกตกลุ่มดาวนี้ในช่วงหัวค่ำแล้วก็แนะนำเป็นช่วงประมาณเดือนสิงหาคมนะไปจนถึงประมาณราวๆเดือนธันวาคม แต่ถ้าต้องการสังเกตในช่วงหัวค่ำแล้วก็ต่อไปยังเช้ามืดนะเช้ามืดก็ต้องเลยมกราคมก็จะเป็นราวๆเดือนมีนาคมนะครับเป็นต้นไปจนทั้งถึงเดือนมิถุนายน เวลาเขาขึ้นเขาจะขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงใต้แบบนี้นะครับขึ้นพร้อมๆกับกลุ่มดาว อะไรเอ่ยก็คือกลุ่มดาวแพะทะเลคนแบกหม้อน้ำนี่แหละ สูงไปบนท้องฟ้าทางด้านทิศใต้นะแล้วก็ตกไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้เนาะเขาก็จะขึ้นตกพร้อมๆกับกลุ่มดาวแพะทะเลนั่นเองนะครับผม เอาละแล้ววัตถุท้องฟ้าในกลุ่มดาวนี้เล็กๆนี้มีอะไรให้ดูบ้าง ครับสำหรับกลุ่มดาวอินเดียนแดงเนี่ยมองหาจากบนท้องฟ้ายังไงเนาะ มันไม่ค่อยมีดาวสว่างเท่าไหร่ถ้าจำกลุ่มดาวคนยิงธนูได้หรือใจกลางทางช้างเผือกมองมาทางท้องฟ้าทิศใต้ก็เจอกลุ่มดาวนกยูงเนาะซึ่งมีดาวพีคอกที่สว่างที่สุดในโซนนี้เนาะแล้วก็จะเจอดาวเรียงกันเป็นรูปคล้ายๆตัว Y อันนี้ก็คือเป็นบริเวณกลุ่มดาวอินเดียนแดงนั่นเองนะครับ ลักษณะก็จะอยู่ระหว่างเจ้าพีคอกกับไอ้เจ้ากลุ่มดาวตรงนี้เนาะที่ค่อนข้างสว่างนิดนึงก็จะเป็นอัลแนกับกรูอิดซึ่งเป็นดาวในกลุ่มดาวกรัสนะครับเอาล่ะทีนี้สำหรับไอ้เจ้ากลุ่มดาวอินเดียนแดงนี้ก็จะมีดาวสว่างดวงหนึ่งไม่ได้สว่างมากหรอกก็คือ Epsilon Indii Epsilon Indii ก็คือเป็นดาวฤกษ์อันดับความสว่างประมาณ 4.7 เนาะซึ่งเป็นดาวฤกษ์คล้ายๆกับดวงอาทิตย์ของเราเนาะ ดาวฤกษ์ดวงนี้เนี่ยก็เขาเรียกว่าเป็นดาวฤกษ์ที่ใกล้เราพอสมควรเลยนะ 11.8 ปีแสงเนาะ เป็นอันดับดาวฤกษ์ที่ใกล้ที่สุดเป็นอันดับที่ 17 เนาะ จริงๆเขาก็มีคู่ของมันก็คือเป็น Brown Dwarf อีกนะก็คือเป็นดาวแคระน้ำตาลนะซึ่งอยู่ข้างๆดาวดวงนี้ด้วย อุณหภูมิเนี่ยเขาค่อนข้างเย็น กว่าดวงอาทิตย์เนาะคือ 4,620 เคลวินดวงอาทิตย์เนี่ย 6,000 แล้วก็ลักษณะของดาว Epsilon Indii เนี่ยก็คือ นี่เลยเขาก็จะมีลักษณะเป็นดาวคู่หลายหลายตัวเนาะก็จะมี Brown Dwarf เนาะก็คือดาวหลักเขาจะให้ชื่อว่าเป็นดาว Epsilon Indii ก็คือไอ้ดวงนี้เนาะก็คือดาวหลักเขาเรียก Epsilon Indii A แล้วก็จะมีดาวแคระน้ำตาลเนาะ Brown Dwarf เนี่ยก็จะมีดาวคู่กัน2ดวงเขาก็จะเป็น B ใหญ่ A เล็กกับ B ใหญ่ B เล็กเนาะซึ่งก็คือเป็นดาวแคระ น้ำตาลที่โคจรรอบๆเนาะลักษณะคล้ายๆกับดาวพฤหัสบดีของเรานี่แหละ เห็นไหมล่ะว่าดาวฤกษ์ที่ขนาดห่างจากเราแค่10กว่าปีแสงเนี่ยก็มีเรื่องราวให้เราดูเหมือนกันเลยเนาะ เอาละแล้วทีนี้ความใกล้ใกล้ขนาดไหนเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองเดินทางไปชมกลุ่มดาวนี้กันเลยนะครับเอาละ จับแน่นๆนะแล้วไปกันเลยครับอันนี้เราเดินทางออกจากระบบสุริยะแล้วนะครับแล้วก็เดินทางมายังดาว Epsilon Indii เนาะนี่เลยก็จะเป็นดาวฤกษ์สีเหลืองคล้ายๆกับดวงอาทิตย์เรานั่นเองนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเห็นมองไปบนท้องฟ้าเนี่ยอ้าว จะเห็นกลุ่มดาวแมงป่องรูปร่างเบี้ยวๆไปเนาะกลุ่มดาวคนยิงธนูก็เบี้ยวๆไปเพราะว่าเราขยับออกมาห่างจากเดิมนะเอาละ ว่าแต่ดวงอาทิตย์ของเราอยู่ตรงไหนนะ เอาละเดี๋ยวเราจะลองหาดวงอาทิตย์ดูนะครับ SUN Sun อ่ะ นี่ครับ เหมือนที่ระยะประมาณราวๆ10ปีแสงเนี่ยดวงอาทิตย์เนี่ยแทบจะกลายเป็นจุดเลยเนาะไม่สว่างเลยเนาะ ดวงอาทิตย์ของเราเนี่ย อันดับความสว่างประมาณ 2.6 เนี่ยถ้าคุณเกิดไปยืนบนดาวดวงนี้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วดวงอาทิตย์ก็เป็นดาวแคระดวงเล็กๆเท่านั้นเองบนท้องฟ้าเนาะ ดูสิห่างออกไปแค่10ปีแสงเนี่ยสว่างพอยังน้อยกว่าไอ้เจ้ากลุ่มดาวหมีใหญ่เลยเนาะที่เป็นกระบวยตรงนี้เนาะ 6-7 ดวงตรงนี้ดวงอาทิตย์เนี่ยสว่างแบบด้อยไปเลยเอาล่ะ เรากลับไปที่ดวงอาทิตย์ของเราดีกว่า หรือกลับมาสู่พื้นโลกที่เรารู้จักคุ้นเคยกันนะ ทีนี้วัตถุท้องฟ้าในกลุ่มดาวนี้ก็จะมีอะไรอีกก็ จะมีดาวคู่สีเหลืองกับสีแดงคือทีต้านะ เดี๋ยวจะ search ให้หาให้เจอนะครับก็คือดาวทีต้า อินเดียนะอินเดียนแดงเนาะทีต้าอินไดซึ่งเป็นดาวคู่เนาะอ้าวล่ะนี่อะไรมันคือดาวตรงกลางนี่แหละ ซึ่งลักษณะทีต้าอินไดก็จะมีดาวคู่กันแบบนี้เนาะดวงหนึ่งสีเหลืองดวงหนึ่ง สีค่อนข้างจะแดงเนาะอันดับความสว่างประมาณ 4.5 กับ 6.9 นะครับ โอเคอันนี้ก็พอส่องจากกล้องโทรทัศน์ได้ เอาละเดี๋ยวไปดูวัตถุท้องฟ้าอื่นๆกันดีกว่านะ ครับสำหรับกลุ่มดาว Indus หรือว่ากลุ่มดาวคนอินเดียเนี่ยก็เจอมาในบริเวณท้องฟ้าซีกใต้ของเรานั่นเองนะครับกลุ่มดาวนี้ก็เป็นกลุ่มดาวที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยแหละแต่ว่ามันดูแบบไม่ได้สว่างเท่าไหร่เนาะมองเป็นรูปตัว Y อย่างที่เราบอกกันไปเนาะจริงๆเศษของกลุ่มดาวในข้างล่างเนี่ยมันยาวลงไปถึงข้างล่างอีกเนาะเนี่ยเพิ่งเห็นเลยว่าก็คืออยู่ตามหลังเจ้าพาโวหรือว่าเจ้านกยูงของเรานั่นเองเนาะแต่ว่ามันก็คือมองไม่ค่อยเห็นนั่นแหละ ทีนี้วัตถุท้องฟ้าเรามีอะไรให้ดูบ้างนั้นอ่ะก็ มีเทต้าอินไดที่เราพูดไปให้ฟังแล้วเนาะแล้วก็เอปซิลอนอินไดเนาะซึ่งก็คือเป็นดาวที่ขยับ เคลื่อนที่เร็วที่สุดบนท้องฟ้าดวงหนึ่งเลยแหละเมื่อเทียบกับดาวฤกษ์ดวงอื่นๆเนาะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามมันก็ ไกลมากๆเลยไอ้เจ้าดาวเอปซิลอนอินไดเนี่ยนะ หรือว่าไอ้เจ้าดาวตรงนี้เนี่ย มันน่ะกำลังจะขยับไปทางตะวันออกขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆด้วยความเร็วเนาะแล้วเดี๋ยวอีกสักพักก็จะหลุดจากกลุ่มดาวนี้ไปอยู่กลุ่มดาวทูคาน่าซะงั้น เนาะอ้าว ทีนี้เรามาดูวัตถุท้องฟ้าอื่นๆดีกว่านี่เลย อันนี้เป็นลักษณะของกาแล็กซี่ถูกไหมครับนี่คือ NGC 7049 นะซึ่งก็เป็นลักษณะของ กาแล็กซี่ที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยเนาะในกลุ่มดาวนี้ จะเห็นว่ามี dust ring ก็คือบริเวณที่เป็น ฝุ่นเขาฝุ่นน้ำตาลนะแล้วก็ มี globular cluster ปะปนอยู่เล็กน้อยนะอันนี้เขาบรรยายไว้อย่างนี้ จะมี IC 5152 นะ ก็จะเป็นกาแล็กซี่แบบไร้รูปร่างเนาะซึ่งอันนี้สามารถสังเกตเห็นได้ค่อนข้างยากเราข้ามดีกว่า NGC 7090 เนาะพวกนี้สังเกตยากหมดเลยต้องใช้กล้องโทรทัศน์ขนาดใหญ่เลยทีเดียวเนาะอันนี้เนี่ยจะเห็นลักษณะคล้ายๆกับทางช้างเผือกของเราเป็น Spiral Galaxy แต่เขาหันขอบมาหาเรานะ เอาละก็วัตถุท้องฟ้าในโซนกลุ่มดาวนี้อาจจะไม่ได้โดดเด่นมากเนาะแต่ก็มีเรื่องราวของดาวฤกษ์ดวงหนึ่งก็คือ Epsilon Indii ที่ใกล้ดวงอาทิตย์เราพอสมควรเลย เอาละวันนี้ก็จบการเดินทางในยามค่ำคืนแต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันในตอนต่อไปนะครับ
ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe Channel ของเรา Arcturus Astronomer นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เรามาดูดาวกันให้เป็นใน Channel นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอด สวัสดีครับ